ทีนี้ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นๆนะเพราะว่าที่สำคัญตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องการเขียนแล้วบางองค์ยังอาจจะ ต้องใช้เวลานึกหน่อยนะก็จะให้แบบฝึกหัด ต้องแบบฝึกหัด ทดสอบดู ว่าเขียนได้ไหม นะครับเพราะอาจารย์เขียนให้ในส่วนใหญ่ก็ดูตามได้อยู่แล้วแบบฝึกหัด เอาอย่างละข้อก็แล้วกันเอาเป็นอายตนะ ให้เขียน ปัทมนยะนี่นะปัทมนยะ ท่านนิสิตก็ ยกสมุดขึ้นมานะครับหรือกระดาษก็ได้ปัทมนยะสังคหา สังคหะปทนิเทศนะครับ นะของสองอันนะครับ ของสองอันเอาอันไหนดีก็ เอา อายตนะก็แล้วกันเอาอายตนะก็เอา เป็นรสายตนัญจะนะรสาเอาข้อที่หนึ่ง รสายตนัญจะนะ กับธัมมายตนัญจะ ธัมมายตนัญจะ ครับนี่เขียน ปัทมนยะสังคหาสังคหานิปัทนิเทศของรสายตนัญจะธัมมายตนัญจะนะครับ ต่อไปก็ธาตุเอาสักสามธาตุก็แล้วกันเอาสามธาตุเอาอะไรดีเอา จักขุธาตุ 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 จักขุธาตุจะ ธัมมะ ธาตุจะ มโน วิญญาณ ธาตุจะ สามธาตุนะครับ โอเคลองทำดูแบบฝึกหัดนะครับ มาดูเฉลยหน่อยเนาะ นะครับ ได้ทดลองคิดทดลองเขียนกันแล้วนะท่านนิสิตก็จะได้รู้ว่า เราพอเขียนได้พอคิดได้บ้างไหมพอเริ่มเป็นบ้างไหม นะบางท่านก็ยังเริ่มไม่เป็นเลยก็ต้อง ฟังดีๆแล้วก็ไปหัดนะ หัดสักนิดนึงพอหัดแล้วก็เอามาเทียบกับใน บาลีนะครับ มาดูแบบฝึกหัดซึ่งมี2ข้อนะครับ ข้อที่1ก็เป็นเรื่องอายตนะนะก็มีมูล2เท่านั้นเอง จริงๆอายตนะเนี่ยสามารถได้ตั้งแต่มูล1จนถึงมูล12เลยนะ ให้กี่ตัวก็ได้แต่วิธีการก็แบบเดียวกันนะ อย่างนี้ไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องกลัวจำนวนเยอะเพราะว่าถ้าเรารู้วิธีแล้วก็แบบเดียวกันนะครับ ธาตุมี18ก็ใช้ได้ตั้งแต่ เขียนได้ตั้งแต่มูล1จนถึงมูล18ตอนนี้ที่ให้ตามแบบฝึกหัดก็3ธาตุนะครับ เอามาดูเรื่องเกี่ยวกับ อายตนะซะก่อนนะรสายตนัญจะธัมมายตนัญจะนะ เราก็ตั้งหัวข้อขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ปฐมนยะนะครับปฐมนยะ สังคหา สังคหะ ปทนิเทศนะครับ ของ อายตนะสองนะครับก็คือรสายตนัญจะกับธัมมายตนัญจะ รสายตนัญจะ กับธัมมายตนัญจะนะครับ อย่างนี้นะครับเราจะเขียนโจทย์ขึ้นมาก่อนก็ได้เพราะเป็นประโยคแบบอยู่แล้วคงเขียนถูกทุกรูปแหละนะ หรือเราจะหาก่อนก็ได้นะครับหา ทำตารางขึ้นมาก่อนนะครับ บท ที่ให้ก็มี2บทนะ บทก็คือรสายตนัง รสายตนัญจะก็รสายตนังบวกจะนะ รสายตนังกับ ธัมมายตนังนะครับธัมมายตนัง นะครับเราได้บทเรียบร้อยเราก็หาองค์ธรรมนะครับเอาองค์ธรรมเป็นตัวตั้งในการหา องค์ธรรม รสายตนังองค์ธรรมคือรสรูปนะเป็นรูปชนิดหนึ่งนะครับ ธัมมายตนังก็คือ เจตสิก52สุขุมรูป16นะแล้วก็นิพพานนะครับอย่างนี้นะเราได้อย่างนี้เรียบร้อยหรือเราจะขีดมาอย่างนี้ก็ได้ ให้เห็นชัดว่ามันพวกไหนเป็นพวกไหนนะ อย่างนี้นะครับ เมื่อได้องค์ธรรมแล้วก็มาจัดสงเคราะห์โดยความเป็นขันธ์นะครับ ขันธ์อายตนะนะครับอายตนะนี่ไม่ยากเพราะว่าเราถามอายตนะแล้วก็ตอบอายตนะ ธาตุนะขันธ์อายตนะธาตุนะครับ ขันธ์อายตนะ ธาตุ โอเคนะครับ รสายตนังก็คือรสรูปนะครับรสรูปก็เป็นขันธ์ก็คือรูปขันธ์นะเราก็ใส่ไปอย่างนี้ธรรมดานะครับ อายตนะก็รสายตนะ รสายตนะ รสธาตุนะครับ ธรรมายตนังเจตสิก52นี่ก็เป็นเวทนาขันธ์นะครับเขียนลงไป สัญญาขันธ์ เขียนบ่อยๆก็จะซ้ำไปซ้ำมานะครับสังขารขันธ์ นะครับตัวนี้ก็คือเจตสิก52นี่นะครับ เวทนาเจตสิก1เป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิก1เป็นสัญญาขันธ์เจตสิก50เป็นสังขารขันธ์สุขุมรูป16ก็เป็นรูปขันธ์ นะครับ ส่วนนิพพานไม่ได้จัดเป็นขันธ์ก็เครื่องหมาย x แวะนะอย่างนี้นะครับ ธรรมายตนะก็เป็นธรรมายตนะนะครับ ธรรมธาตุอันนี้ไม่ยากนะ องค์ธรรมซ้ำกันคงรู้อยู่แล้วนะครับ ก็เอามาสรุปนะครับ เป็นสังคหิตะ นะครับ กับอสังคหิตะให้เรียบร้อยนะครับ สรุปว่าได้เป็นขันธ์4นะครับได้ไม่เป็นขันธ์ก่อนคือนิพพานกับ4ขันธ์อะไรบ้างก็ตามนี้คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์นะครับ อายตนะ2ธาตุ2นะ4 2 2ถูกบ้างไหมครับ คงถูกอยู่นะไม่ยากใช่ไหม บางท่านก็ว่ายังขึ้นไม่เป็นเลยขึ้นรูปยังไม่เป็นเลยต้องฝึกเอานะ อันนี้ต้องฟังบ่อยๆแล้วก็ลองนึกตามดูนะครับเปิดตำรับตำราดูนะหัดเขียนนะถ้าไม่หัดเขียนมันจะ นึกไม่ออกนะครับ ก็อสังคหิตะก็จะเป็น1นะครับ10แล้วก็16นะครับนี่ เรียบร้อยครับเท่านี้ก็เอามาเขียน4 2 2นะครับ นะก็มาเขียนนะ รสายตนัญจะ ธัมมายตนัญจะ กติหิ ขันเทหิ กติหายตเนหิ กติหิ ธาตูหิสังคหิตานะสังคหิตานะ ตรงนี้นะรูปตรงนี้ก็ต้องรู้จักด้วยนะครับเป็นพหุวจนะนะ อย่างนี้นะครับ ก็ ถูกผิดอย่างไรดูตามบาลีนะบาลีท่าน เป็นตาก็ตาตามนี้นะครับนะ ก็ตอบเลยนะครับ รสายตนัญจะ ธัมมายตนัญจะนะครับ ก็เว้นนิพพานไปก่อนนะเว้นนิพพานก็เป็นอะไรครับ อสังขตังนะ อสังขตัง ขันธโตทเปตวาอันนี้คือเว้นนิพพานนะครับ ก็เป็นขันธ์สี่จตูหินะครับ จตูหิ ขันเทหิ อายตนะสองธาตุสองทวีหายตเนหิ ทวีหิ ธาตูหิ สังคหิตา นะครับ เนี่ยครบแล้วครับ ฝั่ง สงเคราะห์ได้ฝั่งสงเคราะห์ไม่ได้ก็กติหิ อสังคหิตา รสายตนะกับธรรมายตนะสงเคราะห์เข้าไม่ได้ด้วย ขันธ์เท่าไหร่อายตนะเท่าไหร่ธาตุเท่าไหร่นะครับก็ ขันธ์หนึ่ง อายตนะ10ธาตุ16นะครับก็เป็น เอเกนะ ขันเทนะ เอกา 10นะครับทะสะ หายตเนหิ โสลสะ หิธาตูหิ อสังคหิตา นะครับ พอได้ไหมครับ อันนี้นะ ถ้าค่อยๆหา
แล้วอันแรกนี่เขียนได้ไหม
นะ อันไหนครับ
ไอ้บรรทัดที่สองอ่ะ
อันที่สอง
เพราะว่าหนังสือมันมีบางจะธรรมายตนังสติปฏิ
อันไหน ไม่ได้ที่ต้องเขียนให้มันครบหนังสือท่านเปยานไว้เฉยๆ
ไม่
หนังสือ
มันเป็นอันแรกอ่ะหนังสือก็ไม่มีนะ
ไม่อันหลังๆเนี่ยเขาจะเปยานไว้ไง เขาเขียนมาเต็มตั้งแต่เรื่องขันธ์แหละ ที่เต็มก็คือเขียนเรื่องขันธ์อย่างเดียวที่เต็มนอกนั้นก็ย่อหมดเลย เรียกว่า
หนังสือมันยังเป็น
ละไว้
ขึ้นอันสองเลย
นั่นแหละ เรียกว่าเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจเวลาเขียนต้องเขียนให้ครบพอเข้าใจไหม คือที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนื่องจากว่าอันแรกเขียนไว้ให้ครบแล้ว ครบก็คือบทเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยจะเขียนไว้ครบ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์อันนี้เขียนให้ครบแล้วตอนต้นตอนหลังๆมาจะไม่ครบนะเพราะว่า ถือว่ารู้แล้วไง
ท่านจะไม่ถามท่านจะตอบเลย
จริงๆมันมีไงต้องมีทั้งคำถามคำตอบพอเข้าใจไหม แต่ว่าในหนังสือไม่ได้เขียน ที่หนังสือไม่ได้เขียนจริงๆหมายถึงว่าหนังสือเขาละไว้เฉยๆรู้จักคำว่าละไว้ไหม ละไว้ในฐานที่เข้าใจ อย่างนี้ทำตรงนี้นะครับ ต่อไป นะก็จะเป็น3นะธาตุจักขุธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุ นะครับ ก็ เขียนตามปกตินะครับปฐมนยะนะ ปฐมนัยปฐมนยะนะครับก็เป็น ธาตุ3ด้วยกันมีอะไรบ้างก็มีจักขุธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุนะครับ จักขุธาตุ จักขุธาตุ จะ นะธรรม ธาตุจะมโน วิญญาณ ธาตุจะนะครับสามอย่างนี้นะครับ ปฐมนยะสังคหาสังคหะปัฏฐนิเทศของ ธาตุสามนะครับ เราก็มาหานะครับ ค่อยๆหาไปก็ ท้ายที่สุดก็ได้คำตอบนะครับ บทก็จะมีจักขุธาตุจักขุธาตุ นะครับ ธรรมธาตุ แล้วก็มโน วิญญาณธาตุนะครับนี่คือบท แล้วก็ใส่องค์ธรรมนะครับจักขุธาตุก็คือจักขุประสาทรูป จักขุประสาทรูปนะครับธรรมธาตุก็หามาหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือเจตสิก 52นะครับสุขุมรูป16แล้วก็นิพพาน มโนวิญญาณธาตุก็คือจิต76นะอย่างนี้นะครับ นี่คือองค์ธรรมนะครับ เนี่ย ตรงไหนมาจากตรงไหนก็อย่าลืม เปิดดูนะครับให้คล่องนะถ้าคล่องแล้วก็สบายนะครับ ตอนยังไม่คล่องนี่บางทีเอ๊ะเอามาจากไหนอะไรเงี้ยนะ ต่อมาก็เมื่อได้เรียบร้อยก็สงเคราะห์โดยความเป็นขันธ์นะครับ อายตนะ แล้วก็ธาตุธาตุนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่า ถามเรื่องธาตุอยู่แล้วก็ตอบเหมือนเดิมอยู่แล้ว นะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ จักขุปสาทรูปก็คือรูปขันธ์นั่นเองก็เขียนเข้าไป เจตสิก52เป็นต้นเนี่ยเอาเราเขียนไปทั้งหมดเลยก่อนก็ได้ จักขุปสาทรูปคือรูปขันธ์อายตนะก็จักขายตนะ จักขุธาตุนะครับใส่ลงไป นะอย่างนี้นะครับ ต่อไปเจตสิก52นี้ก็คือเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์นะครับก็ใส่ลงไปให้ครบนั่นแหละนะเพื่อให้ครบถ้วนเราก็ใส่ลงไปขีดลงไปอย่างนี้ก็ได้ สุขุมรูปก็คือรูปขันธ์ นะครับนิพพานไม่ได้จัดเป็นขันธ์นะครับอันนี้คือชุด ธรรมธาตุนะครับก็ชุดนี้ก็จะเป็นธรรมายตนะนั่นเอง ธรรมายตนะ แล้วก็เป็นธรรมธาตุไป ครับ นี่อย่างนี้นะครับ ต่อไปชุดของมโนวิญญาณธาตุนะครับวิธีการเราก็ ค่อยๆดูดีๆนะค่อยๆทีละตัวไปไม่ต้องรีบอะไรเพราะว่าถ้าเราคิดแบบพรวดๆบางทีอ้าวลืมอันนั้นลืมอันนี้ได้ วิธีการก็เลยให้ทำเป็นตาราง ค่อยๆไล่ไปทีละตัวนะครับจะได้ไม่ลืมนะ มโนวิญญาณธาตุจิต76นี้ก็เป็นวิญญาณขันธ์ จิตทั้งหมดเป็นวิญญาณขันธ์อยู่แล้วเป็นมนายตนะคงรู้นะมนายตนะเขาจิตทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นมโนวิญญาณธาตุปกตินะ ถามธาตุตอบธาตุไม่ยากนะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วก็เอามารวมกันเท่านั้นแหละนะครับก็เป็นสังคหิตะนะครับ กับอสังคหิตะ ก็มาจับลบกัน ขันธ์ก็จะเป็น5เลยเห็นไหมเนี่ยเป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เลยนะครับก็มีนิพพาน1แล้วก็ ขันธ์5นะครับ5ขันธ์เลย นะเป็นอายตนะ3อายตนะ3นะครับ ธาตุ3นะครับอสังขหิตะก็ตรงนี้ก็0เลย0 9นะ แล้วก็15นะ0 9 15นะครับ ได้เรียบร้อยก็เอามาเขียนนะครับคือถ้าค่อยๆไล่ องค์ธรรมต่างๆมันก็จะเช็คได้หมดนะครับถูกผิดก็ตามเป๊ะเลยคืออภิธรรมนี่ก็คือ ถูกคือถูกผิดคือผิดนะ <laughs> เขียนไม่ได้คือเขียนไม่ได้นะไม่มีการเดาได้นะ <laughs> เขียนไม่ได้คือเขียนไม่ได้เลยนะ
แล้วเวลาเขียนตอบแบบข้อ29ได้ไหม
ขึ้นโครงไม่เป็นเลย เขียนตอบแบบข้อไหนครับ
29อ่ะลองดู
29ข้อไหน
29ในหนังสือ ว่ามันไม่มีประโยคกติหิ
ไม่ได้ไม่ครบแบบนี้ไม่ครบ
มันเป็นตอบเลย
แบบนี้ไม่ครบอันนี้คือหมายถึงว่าเขาเขียนไว้เพราะว่า ละไว้ในฐานที่เข้าใจไง
ก็
ก็เลยต้องเรียนมาตามลำดับอย่างเงี้ยนะครับ
เข้าใจต่อไปนี้ก็
รู้จักคำว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจไหม
เหมือนกันใช่ไหม
เขาเห็นมันเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้จะเขียนทำไมประมาณนั้นนะ อย่างเงี้ยนะครับ ก็คนเขารู้กัน แต่ว่าเรานี่ค่อยๆเรียนเราก็ต้องเขียนทั้งหมด
ไม่เห็นถูกมันไม่มีเครื่องหมายได้
นะครับ ต่อไปก็ จักขุธาตุ จะนะธัมมะ ธาตุจะ มโนวิญญาณ ธาตุจะนะครับกติหินะครับ ขันเทหิ กติหายตะเนหิ กติหิ ธาตูหิ สังคหิตา จักขุธาตุด้วยธรรมธาตุด้วยมโนวิญญาณธาตุด้วยสงเคราะห์เข้าได้ด้วยขันธ์เท่าไหร่อายตนะเท่าไหร่ธาตุเท่าไหร่นะครับตอบก็เขียนให้เต็มเหมือนเดิมนะไม่ต้องย่อนะครับ จักขุธาตุจะธัมม ธาตุจะ มโน วิญญาณ ธาตุจะนะครับก็เป็น ขันธ์ห้าแต่ต้องเว้นนิพพานไปก่อนนะก็เป็นอสังขตัง ขันธโต ก็เขียนให้ถูกนะจำเอาตัวนี้นะตัวไหนเป็นคำพิเศษก็จำเอามีไม่กี่คำเองอสังขตัง ขันธโตทเปตวานะครับ ปัญจหิ ขันเทหิ ตีหายตะเนหิ ตี ตีหิ ธาตูหิ สังคหิตา จักขุธาตุด้วยธรรมธาตุด้วยมโนวิญญาณธาตุด้วย สงเคราะห์เข้าด้วย ขันธ์ห้ายกเว้นนิพพานไม่สงเคราะห์โดยความเป็นขันธ์ สงเคราะห์เข้าได้ด้วยอายตนะสามและธาตุสามนะครับ ต่อไปก็ กติหิ อสังคหิตา สงเคราะห์เข้าไม่ได้ด้วยขันธ์เท่าไหร่อายตนะเท่าไหร่ธาตุเท่าไหร่นะครับ ก็เขียนให้ถูกตรงนี้นะนะ เกหิจิ ขันเทหิอันนี้คือศูนย์ขันธ์นะ สงเคราะห์เข้าไม่ได้ด้วย ศูนย์ขันธ์นะเกหิจิไม่เหลือขันธ์ใดๆเลยแม้น้อยหนึ่งนะไม่เหลือสักขันธ์เลยนะครับนะเกหิจิ ขันเทหิต่อไปก็9นะนวะ หายตเนหิ15นะ ปัณณรสะ หิธาตูหิ อสังคหิตา นะครับเท่านี้นะครับครบสมบูรณ์ พอไหวไหมครับ นี่ก็อย่าลืมไปหัดเขียนให้เป็นนะขันธ์อายตนะธาตุนะครับตรงนี้ ก็เรียกว่าไม่ยากเพราะว่าเราหาแค่2เองเพราะว่า ส่วนอีกอันหนึ่งเขาซ้ำไง <laughs> ถามธาตุก็ธาตุก็ไม่ต้องหาเพราะมันซ้ำอยู่แล้วหาแค่ ขันธ์กับอายตนะอย่างเงี้ยนะครับ